สวัสดีครับจิ๊บครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Potion-danomi de Ikinobimasu หรือในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ I Shall Survive Using Potion และในชื่อภาษาไทยของเขานะครับก็คือแค่ขายโพชั่นไปวันๆไม่ได้เหรอคะ เรื่องย่อคร่าวๆนะครับตัวคารุพนักงานสาวคนหนึ่งที่กำลังจะไปหาเพื่อน แต่จู่ๆเนี่ยเธอก็ถูกลุกหลงจากการกระทำบางอย่างของพระเจ้าทำให้พระเจ้าเนี่ยเสนอที่จะส่งเธอไปยังต่างโลก ซึ่งเธอเนี่ยก็ตอบรับข้อเสนอนั้น โดยขอข้อแลกเปลี่ยนเป็นความสามารถในการสร้างโพชั่นในโลกใหม่นั่นเอง ก็ก่อนที่เราจะไปพูดกันถึงในส่วนของรีวิวนะครับ ขอพูดกันถึงในส่วนของตัว Easter Egg กันสักหน่อยหนึ่ง ซึ่งในส่วนของ Easter Egg นะครับก็จะอยู่ในส่วนของ โอ พี ช่วงที่ตัวเขาลุกำลังคุยกับเพื่อนนะครับ โดยที่ตัวเขาลุเนี่ยเขาถือตัว light novel ไว้ด้วย ซึ่งรูปปก light novel ของที่เขาลุถือนะครับ ก็มาจากเรื่องเก็บเงินต่างโลก แปดหมื่น เหรียญนั่นเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยผลงานของอาจารย์ที่เขียนเรื่อง Potion กับเก็บเงินต่างโลกเนี่ยก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าขอแค่ค่าเฉลี่ยไงล่ะคะด้วย ซึ่งทั้งสามเรื่องนะครับก็ถูกเขียนโดยอาจารย์ฟูนะ ซึ่งทั้งสามเรื่องเนี่ยก็ได้เป็นอนิเมะทั้งหมดแล้วเช่นเดียวกัน แต่ว่าที่สำคัญคือทำไมถึงมีแค่เก็บเงินต่างโลก แปดหมื่น เหรียญเนี่ยก็เพราะว่าในส่วนของตัวเก็บเงินต่างโลกกับ Potion นะครับมาจากสำนักพิมพ์เดียวกัน ซึ่งก็คือสำนักพิมพ์โคดันชะแต่ว่าในส่วนของตัวค่าเฉลี่ยเนี่ยจะมาจากสำนักพิมพ์ Earth Star Entertainment ก็เลยน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำไมใน Easter Egg ของ โอ พี เนี่ยถึงมีแค่เก็บเงินต่างโลก แปดหมื่น เหรียญนั่นเอง แล้วก็ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของการรีวิวอนิเมะเรื่องนี้กันนะครับ ก็มาถึงในส่วนที่ผมชอบกันก่อนเลยนะครับ แน่นอนว่าสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของ character คารุนะครับที่ดูเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีเล่ห์เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะทันคนอยู่ เลยทำให้เรารู้สึกว่าการคุยการเจรจาบางอย่างเนี่ยมันค่อนข้างรู้สึกสนุก เพราะว่าตัวละครเนี่ยมันรู้ว่าจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันไม่ได้แบบว่าตัดสินใจแล้วทำอะไรไม่ได้เลย มันคิดวางแผนแทบจะในทันทีนะครับที่มีการเจรจาก็เลยทำให้ตัวละครเนี่ยมันดูมีความน่าสนใจอยู่มากเลยทีเดียว และในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเนื้อเรื่องช่วงต้นเรื่องไปจนถึงกลางเรื่องนะครับ หรือผมขอใช้คำว่าครึ่งแรกก็แล้วกัน ในส่วนของครึ่งแรกของเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่าการเล่าเรื่องการเดินเรื่องเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เนื้อเรื่องที่ดูมีอีเวนต์ค่อนข้างเยอะในช่วงต้น แล้วก็ไทม์ไลน์ของแต่ละเหตุการณ์เนี่ยมันค่อนข้างอยู่ติดกันนะครับทำให้เรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะดูไหลดู smooth นะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันดูโดดหรือว่ามันดูตัดออกเยอะสักเท่าไหร่ และแน่นอนว่าก็มาถึงในส่วนที่ผมยังรู้สึกติดอยู่กับอนิเมะเรื่องนี้นะครับ ก็เราพูดถึงช่วงครึ่งแรกไปแล้วนะครับ ก็ขอพูดถึงช่วงครึ่งหลังกันเลย หรือว่าช่วงกลางจนถึงช่วงท้าย ซึ่งแน่นอนว่าพอพูดถึงช่วงเนี้ยผมรู้สึกว่าเรื่องมันค่อนข้างจะ drop ลงไปเยอะเมื่อเทียบกับช่วงครึ่งแรกนะครับ ช่วงการเดินทางที่เยอะขึ้น การตัดที่รู้สึกว่าเออมันดูตัดแบบรู้สึกได้มากยิ่งขึ้น ตัวเรื่องมันดูมีความวุ่นวายน้อยลงเมื่อเทียบกับช่วงครึ่งแรกแล้วก็ event timeline เนี่ยค่อนข้างที่จะห่างทำให้ครึ่งหลังเนี่ยมันดูค่อนข้างจะไปทาง Slice of Life มากขึ้นตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็เลย drop ลงไปพอสมควรเมื่อเทียบกับช่วงครึ่งแรกและในอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้านงานภาพที่ผมรู้สึกว่างานภาพเนี่ยในเรื่องของ Character Design ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าผมจะมีปัญหากับการใช้สีของเรื่องนี้มากเลยนะครับการใช้สีของเรื่องนี้เนี่ยกับฉากหลังหลายๆฉากเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างใช้สีแบบจัดจ้านมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแบบหลังคาบ้านสีบ้านกำแพงผนังอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะจัดจ้านพอสมควรนะครับทำให้บางทีเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะรู้สึกดึงสายตาเราไปในตอนที่ดูอยู่พอสมควร ก็ขอสรุปโดยรวมเลยนะครับสำหรับอนิเมะเรื่องแค่ขายโพชั่นไปวันๆไม่ได้เหรอคะ ก็เรียกได้ว่าตัวเนื้อเรื่องครึ่งแรกนะครับค่อนข้างจะดูมีอะไรให้ตามเยอะตัว character เองก็ค่อนข้างจะไม่จืดนะครับเพราะว่าตัวเขารู้เนี่ยค่อนข้างมีเล่ห์มีเหลี่ยมก็เลยทำให้ตัวละครตัวเนี้ยดูแล้วรู้สึกว่าสนุกนะครับไม่ได้รู้สึกจืดชืด ส่วนสิ่งที่รู้สึกว่ายังติดอยู่เนี่ยแน่นอนว่าก็คงจะเป็นในช่วงครึ่งหลังที่มันค่อนข้างไปทาง Slice of Life มากขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการใช้สีที่ค่อนข้างจะจัดจ้านไปหน่อยใครที่ใช้จอสีสดๆเนี่ยดูแล้วก็อาจจะรู้สึกแสบตาหรือว่าปวดตากันเลยก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วผมคิดว่าใช้สีสดเนี่ยก็อาจจะเพื่อให้ภาพเนี่ยมันดูสดใสก็ได้นะครับแต่ว่าก็แน่นอนมันน่าจะดูสดใสเกินไปหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะในคลิปนี้ก็ครั้งต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ